เอ่อตอนหักตอนตอนแพงกันเนาะพี่น้องตอนนั้นผิดกันเนี่ยส่ำส่ำหมากับแมวพี่น้อง
กว่าหมากับแมวอีกพี่น้อง
เรื่องยังเรื่องอีกหน่อย
เรื่องยังซะเรื่องจะมีผู้สาว มีผู้สาวเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
มากล่าวหากันมาเล่ามาลอยอย่าง
มื้อนี้ก็ไปหาผู้สาวหากันมาแม่นบ่เอ้ย
รอบต่อไป กราบสบายดีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรักเด้อพี่น้อง <coughs> สองวันเลยพี่น้องเอ้ยสองวันแล้วเนาะที่ไก่บ่ได้ถ่ายคลิปแบบ เอ่อจริงๆจังๆนะหรือว่า มันมีแนวถ่ายพี่น้องเชียงสิวายเนี่ยเนาะเอ่อ มันบ่มีหยังสิถ่ายเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงฮ้านพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย แล้ว อ่า รถใหญ่ <laughs> รถใหญ่แบบ บ่มีน้ำมันพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เอาลง รถใหญ่บ่มีน้ำมันมันมันกินอะไรน้ำมันแอสซังกันเนาะรถใหญ่เนาะรถเก๋งคันสีดำของไก่เนาะ แล้วที่นี่ รถจักรมีน้ำมันแต่เอาลงบ่ได้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ก็คือแบบว่า บ่อนอ่าบ่อนขายน้ำมันเนาะมันบ่มีน้ำมันขายเนาะในเมืองปากซองเนาะเออในบ้านปากซองเนาะเมืองสองคอนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีน้ำมันอัน แอสซังหรือว่าเบนซินเนาะที่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ บ่มีเบนซินขายหรือว่าบ่มีแอสซังขายเลยเนาะแถวนี้ จำเป็นต้องอ่ะ อืมปิดร้าน ทำใจ วันนี้ก็คือแบบ มีแต่รายจ่ายเนาะบ่มี บ่มีรายรับมื้อนี้ <laughs> คือแบบว่าซื้อกินนี่แหละพี่น้อง ซื้อกับข้าวซื้อกับน้ำเนาะ วันนี้ก็ พักผ่อน เออพี่น้องอ่ะสิมี ข่าวมาบอกอีกเด้อข่าวบุญมาบอกเนาะ ก็คือวันที่เจ็ดเนาะ เมื่อวันที่เจ็ดเนาะพฤษภาคมอ่า ที่มาฮอดนี้เนาะ อ่ามีงานบุญอ่าประจำปีเนาะในหมู่บ้านบ้านนวลวิไลเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านนี้แหละบ้านของอ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าบ้านแม่อ่าดาวเรืองนี่แหละพี่น้อง แต่เนาะ แต่ว่าไก่ กับดาวเรืองเนาะสิบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่เรือนเนาะผู้ใดอยากมากินกินข้าวปุ้นกินข้าวปาดเนาะอยู่ในบ้านอยู่ในเรือนหลังนี้ก็ได้อยู่เนาะแต่สิมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ แต่ส่วนไก่เนาะสิไปกับดาวเรืองเนาะสิไปเอ่อเฮ็ดบุญ สิไปเอ่อเฮ็ด บริจาคเอ่อโรงทานเนาะให้กับชาวบ้านเนาะที่ เพิ่นเฮ็ดบุญอ่ายกยอดช่อฟ้าอยู่วัดบ้านที่สว่างใต้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้เนาะก็พบพ้อกันเนาะอยู่ที่บ้านที่สว่างใต้เนาะอ่าวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะที่จะมาฮอดนี่แหละยังอีกบ่ประมาณจักมื้อวะมื้อนี้วันที่ยังวันที่สองเนาะมื้อนี้วันที่สองก็ยังอีกห้ามื้อพี่น้องมื้อที่ห้าแม่นโลดแต่ไก่ก็สิเมื่อเตรียมของเนาะอยู่บ้านนาโมงเนาะพี่น้องแต่ตอนแลงของวันที่หกของวันที่หกเนาะสิเมื่อเตรียมของก็สิมีขนมแล้วก็อ่าแล้วก็น้ำหวานเนาะเป็นอ่าน้ำหวานอ่าพวกลอดช่องนี่เนาะแล้วก็ถ้ามีทุนเนาะเพิ่มเติมเนาะก็สิมีเพิ่มอีกน้ำอัดลมเนาะแล้วก็สิมีอีกจะอีกหยังเนาะเดี๋ยวให้แม่เตียงออกอ่าความคิดอีกเนาะถ้าว่าเพราะว่าถ้างบเราพอเนาะกำลังเราพอเราก็สิได้อ่าเฮ็ดหลายๆเนาะเพราะว่างานนี้เอ่อได้ถามคนในหมู่บ้านนั้นเนาะไก่ได้ถามคนในหมู่บ้านนั้นแล้วงานนี้น่ะคนหลายพี่น้องเพราะว่าเป็นบุญอ่าครั้งสุดท้ายเนาะของปีนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแล้วบุญนี้เขาก็สิลงลงนากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิเข้าหน้านากันแล้วอันละพี่น้องผู้ใดอยากอ่าร่วมทำบุญลงทานนำกันเนาะก็เชิญชวนได้เด้อขนมน่ะไก่ให้ดาวเรืองสั่งเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ให้เพิ่นสั่งอ่ามาอยู่สี่ร้อยก้อนพี่น้องขนมเนาะเฉพาะขนมขนมอ่าก้อนอันแบบมีอย.เนาะแล้วก็แบบได้มาตรฐานเนาะไก่สิเอาไปให้อั่นอ่าอ่าท่านหลายๆท่านเนาะอยู่กินอยู่วัดพู้นแหละไก่บ่ซื้ออ่าขนมแบบขนมเวียดบ่หยังนมอ่าที่บ่มีบ่ผ่านอย.ไก่บ่เอาเนาะไก่สิเอาแบบของที่ผ่านอย.แล้วก็ได้มาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะกินแล้วมันจั่งสิอ่าเพิ่นจั่งสิบ่เว้าแล้วเราก็สิได้บุญ ไก่ซื้อสั่งซื้อเนาะก้อน สองพัน สองพันปลายเนาะประมาณตกอยู่ประมาณเจ็ดแปดบาทเนาะเป็นเงินไทยเนาะพี่น้องก้อนหนึ่งประมาณนี้แหละสั่งเอ่อสี่ร้อยก้อนถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องหน้าตามันสิเป็นแบบใดเนาะไก่ก็หน้าตาก็งามแบบดูดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากไปซอยก็ซอยได้เด้อพี่น้องเด้อไปแจกซอยเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีไผดอกมีแต่ไก่กับดาวเรืองเนาะแล้วก็แม่เตียงเนาะแล้วก็สาวนางเนาะอยู่บ้านนาโมงพู้นแหละที่ไปซอยนะแล้วก็สิชวนหมู่ในปากช่องนี่แหละไปเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปนำเพิ่นสิว่างไปนำหรือบ่พี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้อง <coughs> อะไรอย่างมากกับมากเด้อพี่น้องเด้อ วันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ดนี่แหละมันมันตรงมือเดียวกันเลย
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ตอนแพกเอ่อตอนหักตอนตอนแพงกันเนาะพี่น้องหักตอนนั้นผิดกันเนี่ยซัมซัมมากับแมวพี่น้อง
กว่ามากับแมวอีกพี่น้องเอ้ย มาผิดกันนะบ่ฮอดหานาทีเดี๋ยวพี่น้อง บ่แม่นหานาทีสองนาทีเนาะ เนาะเฮ้ยเนาะ หนึ่งนาทีสองนาทีแล้วก็ผิดกันใหม่อีกพี่น้องเอ้ย <laughs> ผิดกันเรื่องบ่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยพี่น้องเรื่องเล็กๆนี่เนาะไอ้เนาะ
เรื่องยังเรื่องอีกหน่อย
เรื่องหยังจ้ะ เรื่องจะมีผู้สาว
<laughs> ว่าไปกับที่เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจผิดนำ
เป็นความจริงเนาะก็ว่าตัว มีผู้สาวเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
มากล่าวหากันมาเล่ามาลอยอย่าง
มื้อนี้ก็ไปหาผู้สาวหาก็มาแม่นบ่ <laughs> เอาหยินซื่อพี่น้องเอ้
นั่นนั่นเนาะนี่นะ
ย แล้วเพิ่นบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
รอบต่อไป
บ่มีหน่อย <coughs> บ่มีดอกบ่าวไก่เพิ่นเป็นคนหักครอบครัวพี่น้องเป็นคนจริงใจ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
อัน มื้อนี้เนาะ โมโห โมโหแล้วเรื่อง เกือบเรื่องใหญ่พี่น้องมื้อนี้
แม่เฒ่ามาหายข่อยอีกแหละ ไปเว้าหยัง
หายแล้วหายยัง
หายข่อยนี่แล้วข่อยเว้าให้เจ้า
เมื่อกี้นี่วะ
เออเป็นเป็นแม่แม่ก็สิประสาทขึ้นคือกันนั่นแหละเนาะ เข้าข้างลูกเคยอีกแล้วลูกเคยเพิ่นบ่มีเลยขนาดว่าเฮ็ดปานนั้นบ่ไม่ถามแม่เฒ่าเด้อ
ขอบคุณครับขอบขอบขอบใจหลายแม่เด้อ ถ้าจะเบิ่งคลิปนี้ขอบใจหลายแม่
เห็นแต่แม่
มันเว้าเว้าเว้าอันนั้นนี่อันพี่น้องก็สิเว้าซะเนาะโมโหมื้อนี้เนาะ แล้วเรื่องน่ะ เอ่อรถน่ะไก่บ่ได้ขี่เนาะมันบ่มีน้ำมันพี่น้องก็คือเว้าไก่เว้าไปในคลิปนั่นเนาะมันบ่มีน้ำมันแหละ อ่าจอดไว้สามมื้อสี่มื้อมานี่แล้วมันสตาร์ทบ่ได้เนาะ เออมันเรื่องเรื่องมันมาอัน มาเว้าบัดนี้ข้อยอันคือไก่ไปนำช่างมา นำช่างมาก็เสียเงินห้าสิบพันกีบเนาะบ่ฮอดอ่าบ่ฮอดสองสองร้อยร้อย ร้อย
ห้าสิบพันแล้วก็ค่าใช้อันนั้นก็ก็พอดีก็พอดีเป็นประมาณสามร้อย
เฮ้ยใส่หยัง
ใส่อะไรเด้
ใส่หยัง
ใส่ถ่านอะไรเด้
โอ้ สองร้อย
เออก็พอดีสิ
สองร้อยสิบห้าบาท
เอ้ย
สองร้อยสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย
เท่าไรกับเงินนะพี่น้องเนาะ
เสียเงินเขาเล่าว่า เออ ขี่ก็เสียเงินจอดไว้ก็เสียเงินเอาไปจูดถิ่มซะว่าซะเอาไปเผาถิ่มซะ
แต่เรื่องเว้าไปซื่อๆพี่น้องเอ้ยเว้าก็เว้าหัวน้ำมวยสิ เว้าให้เฮ้ย
บ่ได้หัว บ่ได้หัวบ่ได้หัว
ขอไปเว้าให้เจ้า
ไก่ก็เลยจัดการซะมื้อนี้
เพิ่นเอาเพื่องมาเต็มรถเพิ่นสิจูด แม่เฒ่าแม่เฒ่ากับแม่แม่เฒ่าเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะส่วนหลายหายกันก็มีแต่หายแต่ในห้องบ่ได้ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเห็นพี่น้องเอ้ย
ก็ กับไฟแบบเบิดหินหินแบบดอนออกโอ้ย
แม่เฒ่าว่าเออก็ ก็คิดอยู่ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกับไฟคิดบ่ออกกำลังสิไปหากาไฟให้แล้ว โอ้ยเพิ่นน่ะเป็นน้ำเจ้าหั่นแหละไปว่าโอ้ยเป็นเป็นแม่แม่ก็อยากหายคือกันนั่นแหล้วเว้ยเราก็อยากหายแล้วเป็นน้ำเจ้าหั่นแหละโอ้ยพี่น้องขนาดลูกเคยเห็นปานนี้ยังสิว่าเป็นน้ำเจ้า <laughs> ขอผังลูกเคยแช่มันเท่านั้นมันโพดมันเลือขาวๆกันนั่นโพดพี่น้องเอ้ย
เจ้าคือบ่ถ่ายไว้อัน คลิปอันน่ะ ตอนเอาข่อยเอาเฟืองขึ้น
เขาอยากถ่ายอยู่เหมือนเขายันเจ้าอัน อัน ช่างช่างอีกจังหน่อยเจ้าสิขึ้นอีกไปถ่ายเจ้า <laughs> เดี๋ยวเมื่อไหร่เขาสิถ่ายเด้อ ถ่ายเจ้าเจ้ายังสิขึ้นแหละ พอไก่เป็นคนใจ
มันน่าโมโหพี่น้องเอ้ยคือคือเฮาอะตั้งใจเนาะเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียเนาะ รถคันนี้เนาะไกลๆๆก็ อ่าซื้อมาใช้มาก็มาแบบเพื่อความสะดวกของลูกเมียแหละ
อืมขอยก็ว่าสำนันหนึ่งเจ้ากัน
บัดเมียบัดมาเว้าครับเออเอาไปจุโลดว่าซั่น มันก็เสียความมันตั้งใจแล้วเสียความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะ
โมเมนต์ตั้งมาไป
กลายเป็นคนจริงจังเลยพี่น้องเอ้ย ถึงแบบ ไก่สิแบบเบิ่งเนาะไก่สิแบบคนมักเอาแอ้มักคูว่าเลาะเนาะแบบร่าเริงเนาะจริงๆแล้วอะ ไก่เป็นคนจริงจังเนาะครับคำเว้าของคน
โดยเฉพาะคำเว้าเมียนี่จริงจังที่สุดบอก
แม่น
โอ้ยพี่น้องไอ้ปวดคอเลย แบ่งนอนให้กระตื่นได้นี่นะ วันที่เจนนี่กับบุญบ้านดาวเรื่องพี่น้องเอ้ย แต่ผัดตัดกับมือสิลงไปอันเห็ดเห็ดลงทานพี่น้อง
เจอกันอยู่เหือนพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพควรเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิได้ขอปิดคลิปลงที่สำนี้พี่น้องเด้อ
ป้าหนาใหญ่กูเลย
สบายดีป่ะลุง
ป้าหนาใหญ่แล้ว
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุผู้ผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสบายดีจ้า
กราบสบายดี
สบายดีป่ะลุง
ป้าหนาที่ใหญ่เด้อล่ะ
กดแม่ฝากไลค์ฝากแชร์นะฝากได้ไหม
ฝากไลค์ฝากแชร์ให้แม่เฮืองกับพ่อไก่เด้อป่ะลุง
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อป่ะลุง
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ดีดีมีแรงเด้อป่ะลุง
เมื่อวันที่เจ็ดนี่จะไปไส
ไปบุญ
ไป
ไปบุญ
ไปแจกของให้พี่น้องชาวบ้านที่สว่างได้
อืมใครอยากได้ขนมขนมมามามาเอาเด้
เอ่อน้ำออกน้ำหวาน
อ
ใครอยากได้ขนมขนมมาเอาเด้
ไอ้น้องแบงค์สิลูกแบงค์สิแจกให้
อ ลูกแบงสิแจกให้
วันที่เจ็ดเจอกัน
วันที่เจ็ดเจอกัน
บ๊ายบา
บ๊าย
ย
อ่า
บาย